ปาดโธ่ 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 เอาปานใดนี่ เอาปานใดนี่ มึงแน่นี่ ดอกใหญ่ส่ำหน้าคนเลย สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดเลย เห็ด DENMARK มีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้อ เพิ่นได้น้ำฝน
อุ้ย น้องจอยเนี่ยมันจะสวย
ๆ พี่ มึงแน่นี่จ้ะ พุ้นน่ะ แต่สะอ่อนดอกเห็ด โอ้ย เจ้าก็ได้ เน่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เน่า เน่า ดอกนี้ โอ้ ดังผัวบัดหนึ่ง ใส่เด้อ โอ้ย โอ้ย เน่าหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่งหมดเลย บ่ได้กินซ้ำ บ่ได้กินซ้ำ ไป โอ้ ดอกนี่พุ้นน่ะ ดูบ่เน่า บ่เน่า บ่เน่า โอ้ย ว่าบ่เน่า บ่เน่าพุ้นน่ะ ให้นอนเจาะอยู่ครึ่งหนึ่ง ขาวอุ่นลนอยู่ เพิ่งเข้าลัดดอกนี้ ดูนี่ พุ้นน่ะ ว้าติโท ปาดติโท ว้า ปาด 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 เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห ปาด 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 โอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลยดอกนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดไปเลยจ้ะ ใส่ดูดอกนี่ โอ้ สองดอก สองดอกติดกัน โอ้ย สองดอกติดกัน ปาด ดอกนี่ ก็มาคักมาแน่แท้นี่ พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง ตัดขาพวกเจ้าเบิ่งกันนะว่ามันเน่าปะ คือคักแท้ดอกนี่ โอ้ อยู่ใต้รากไม้หลาย ขาเป็นเหลืองนะจ๊ะเนาะ บ่เน่าจ้ะ ขาเหลืองบ่เน่า สุดยอดเลย สุดยอดเลย จกออกมาพุ้นน่ะ ขาวจูนพูน ใส่ดู สองดอกนี่ ไป กบขาเห็ดก่อน ดอกนี่เด้อ ได้ปะนี่ น่ะ พากันลุ่มแทะลุ่มกินอยู่ปะน่ะ คักแท้ดอก เลิศ เลิศ ไป
น่าจะใช่ ซอยอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็อยู่ที่เก่านี่แหละค่ะ ซอยที่เราเก็บนี่แหละ ซอยที่เราเข้ามาเลย ยังอยู่ที่เก่า
ยังเก็บอยู่ใช่ป่ะ
ยังมี ยังมี เข้ามา เข้ามาป่าเนี่ย ที่เก่าเรานั่นแหละ นี่ซอยรถเรานั่นแหละ โอเคจ้า
ดีดีดี ค่อยๆ เก็บไป
ค่ะ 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 ป่านี่มันตั้งตุดปูดติดเปียด มาจกเอาใต้หญ้านี่มีแต่ดอกอวบๆ ไหม
เหรอโอ้โห
จ้ะ
โชคดี โชคดี
ค่ะ ค่ะ มา มา น้องจอยรออยู่
โอเค เก็บไป เก็บไป โอเค จ้า จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เราออกไปถนนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย โล่งจ้ะนะ โล่ง <laughs> โล่งแล้ว โล่งแล้ว คุณพี่ออกไปถนนแล้ว
คิดว่าใช่นะ นั่นน่ะ เห็นรถคันนึงจอดอยู่ตรงนั้น
ป่านี่มัน
สบาย ค่อยๆ เก็บไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้ะ
โล่งแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า โล่งแล้ว ออกไปถนนแล้ว เพราะว่าคันเฮาเข้าไป เฮาสิมีเทคนิคในการจำป่าเฮาก็คือ เวลาเฮาหันหน้าเข้าป่า เฮาสิเบิ่งว่าถนนหนทางมันอยู่ไสเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็หันไปนี่ ตะเว็นมันอยู่ เฮามุ่งหน้าสู่ตะเว็น ยามเฮาออกมา เฮาก็ต้องหันหลังให้ตะเว็นมัน พ่อแม่พี่น้องจ้า เทคนิคในการจำ ดอกนี้พ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นแต่หัวพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เจ้าของป่ามันก็เฝ้าอยู่ในหลุมพุ้น คนมางัดเอาเห็ดเพิ่นซ้ำ นี่สิปล่อยคอล่ะ เก็บไปตัดไป ปาดติโท ปาด ปาด ปาดติโท แม่นหยังนี่ แม่นหยังคะนี่ โอ้โห จนว่าเน่าพ่อแม่พี่น้อง เป็นดอกจนว่า ใส่ดู ขาเราได้ปะ โอ้ย ขาเราได้ พุ้นน่ะ ดอกเพิ่นเอาไป ขึ้นไป แต่ขาเพิ่นก็ออกพ่อแม่พี่น้อง ไป ออกไปพวกเจ้านะ ไปกินอยู่ใบมันพุ้น ไปจ้ะ ดอกนี่ ตูดปูดอยู่นี่ พุ้นน่ะ เจาะปลากะใส่ดู พุ้นดู พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งนะ มันล็อกคัก สุดยอด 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 ใกล้ๆ กันสับลงสับลาบจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ งามนะจ๊ะเนาะ งาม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  ป่านี่ เห็ดป่านี่กำลังออกพ่อแม่พี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กัน บ่ได้อยู่ไกลกันเนี่ย นั่น เก็บไปนำ ตัดขาไปนำนี่ ฟินอีหลี สะอาดสะอ้าน บ่ต้องแบกขี้ดินขี้ดินกลับไปบ้าน พาเก็บไป เก็บไปตัดไปนี่ ที่จริงมันมืดแล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง แต่สิพาหาออกไปแล้วล่ะจ้ะ แม่นี่ มีแต่รุ่นจังซี้นะ งามๆ เนี่ย บ่ได้อยากออกซ้ำ มันก็ค่ำก็มืดแล้ว ป่านี่ปีที่แล้วก็ออกค่ำออกมืด เห็ดเผิ้งเกาลัดมีแต่ดอกจังซี้ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้โพดโพมา แต่ดอกใหญ่ๆ ปานเห็ดเผิ้งหวาน <coughs> พุ้นน่ะดอกหนึ่งตั้งกุดจูดอยู่พุ้น อีกดอกหนึ่ง ตั้งกล้องก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตัดแบบนี้มันกระเทือน ใส่ดูนี่ โอ้ เฒ่าจ้ะ ปล่อยมันไว้ เฒ่า เฒ่าเฮาบ่เอา พาหาออกแล้ว มืดแล้วจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปาดติโต ขาเพิ่น โอ้ย ปาดติโต อีกดอกหนึ่ง พุ้นน่ะ อยู่นำกัน พุ้นน่ะ โอ้โห เลิศนะจ๊ะเนาะ ตัดขาก่อน เลิศ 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 ในป่าผู้เดียวเว้าดังบ่ได้ เห็ดกะหลาย ทั้งมืด ปาดติโต โอ้ย บ่ได้เน่าได้แมงเลย สุดยอดเลย สุดยอด เลิศอีหลี ไปต่อจ้ะ น้อยแน่ๆ นี่ เอา งัดออกมาเลย งัดงัดเลย น้อยก็งัดจ้ะ เบิ่งเราดูนี่ จะแม่นเราคักหลาย ดู เกือบบ่ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาปิดหลุมกัน อันนี้มันปิดได้จังซี่ ปิดหม่องอื่นกัน ดอกนี้จะงัดอยู่ข้างๆ พุ้น เบิ่งเราดูนี่ โอ้ย เจ้าป่านี่ <coughs> จับสามตัวสี่ตัว มันสิกะว่ามันสิกินแซ่บๆ แล้วติ คนเว้าไปก่อน คนมาลักก่อน เอากินขานะเจ้า เห็ดผึ้งเกาลัดนี่สุดยอดของดอกงามเด้ จอยบ่มีเวลาสิเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จอยขอเห็ดผึ้งหวานซะมื้อนี้ ขออนุญาตงัดเห็ดผึ้งหวานแบบเพลินๆ ซะ ไป เบิ่งเอาดูนี่ พุ้น พี้อีกดอกหนึ่ง พุ้น <coughs> พุ้นน่ะ <coughs> โอ้ย คอแหบคอแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตตัดขาซะ โอ้ย เลิศขนาด ลงต่ำพวกเจ้าบ่เห็นนำ สุดยอดอีหลี เห็ดกำลังโผล่ เบิ่งดอกนี่ เบิ่งดอกนี่เด้อ เป็นจั่งใด พู้นน่ะ เด้อ โอ้ นี่ตอไม้พู้นน่ะจ้ะ อือหือ โพดติโถขาเรา <laughs> โพดพู้นน่ะ ปาด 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 พวกเจ้าเห็นบ่น่ะ ใหญ่คักบ่พู้น สุดยอดเลยพู้นน่ะ อือหือ ดอกเดียวนี่แกงกินอิ่มเลยนี่ สำหรับผู้เดียวนี่ ตัดอยู่ ขาอยู่ทางหนึ่ง กล้องอีกอยู่ทางหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันเครื่องจักสิตัดมาได้ อื้อหือ สุดยอดเลย สุดยอดเลยพุ้นน่ะ เต็มกำมือเลยพุ้นน่ะ เกินไปแล้ว พี่นึกว่าแม่น <laughs> โอ้ย เบิ่งแล้วเลยนี่ พุ้นน่ะ ออกไป สองดอกเลย สองดอกก่อนนะ พี้อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง พุ้นน่ะ เรียงกันสับหลาบอยู่ มา สิพาตัดขา พาตัดขาจ้า สุดยอดของดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี สวยงาม ดอกเห็ดนี่สวยอีหลี โอ้ เสียงฟ้าฮ้องแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียงฟ้าฮ้องแล้ว ฝนสิตกค่ำหัวแล้ว ไป เบิ่งลาวดู ลาวคือท้าทายแท้นี่ ตั้งตูดปูดอยู่คือท้าทายคักแท้ ฮะ คือท้าทายคักแท้ พุ้นน่ะ คือท้าทายคักแท้ สุดยอดเลย อีกดอกหนึ่งทางพุ้น ตั้งตูดปูดอยู่พุ้น ดูนี่ พุ้นน่ะ ปาด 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 ก็คือเลิศแท้ สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นลงงามคักงามแน่เบิ่งเนี่ย อุ้ย ขาเราออกสิอยากแมงจักหน่อย ออกสิอยากแมงจักหน่อย ขาวจุนพูนอยู่ แต่ว่าเราก็คักอยู่ เราอยากคัก เราอยากคัก สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าหน่อยๆ พุ้นน่ะ กำลัง ถ้ากำลังแทะกินหมวกเห็ด จ้ะ ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี่ ได้ปะ กำลังแทะเลยล่ะ ปล่อย พอเถอะ พอ เห็ดหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะออนคัก เบิ่งดอกนี่ สุดยอดว่าจ้ะ เพิ่นขายังแข็งปังอยู่เลย เสียวขาเพิ่น <coughs> เลิศอีหลี นางพญาดอกเห็ดนะจ๊ะนะ ข้างทุ่งข้างทางพุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ สวยขาว รถกำลังมาจอดหลายคัน ป๊าด เบิ่งดู โอ้ย มันก็บ่มีไผมาพ้อเจ้า พุ้นน่ะ โอ้โห นิ่มละจ้ะ ขาเพิ่นนิ่มละ แต่ละดอกขอบอกว่าเลิศมากๆ มาฝังเจ้าไว้ นี่เป็นเสื้อเป็นแนวต่อไป เกิดมาอีกเด้อปีหน้าเด้อ นิ่ม เกิดโดนแล้วก็นิ่ม ได้ เกิดขึ้นมาอีก เกิดขึ้นมาอีก เห็ดนี่ก็เต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น จักว่ามันเห็ดอีหยังพุ้น พุ้นนะ พุ้นนะ เต็มสับลาบอยู่พุ้น ทั้งเห็ดเผิ้งขม นี่ ดอกนี้ก็ดอกบางใหญ่หนึ่งนี่ เห็ดเผิ้งขมดอกนี้ ดอกบางใหญ่หนึ่งนี่ เอานี่ อุ้ย เจ้าก็ได้ เกิด โอ้ หักซ้ำ เกิดอยู่เทิงตอพุ้น เห็ดกำลังออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู เห็ดเผิ้งเกาลัด แล้วนั่นมีแต่ดอกใหญ่ๆ ว่าสิบ่เอาลาวก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลาวน่ะยั่วยวนเหลือเกิน ยั่วยวน ดินชุ่มฉ่ำ เห็ดกำลังบานแล้วบัดนี้กำลังออกแล้วจ้ะ มีปัญญาพาออกมาเก็บก็ไปเอาไปกินโลดเห็ดนะ คักแท้เด้ จะแม่นลาวอยากเกิด โอ้โห โอ้โหจ้ะ โอ้โหจ้ะ โอ้โห โอ้โห พุ้นอีกดอกหนึ่ง เบิ่งพี้ เบิ่งเลย ลาวสิได้บ่นี่ โอ้โห ปาดติโต ว้า พุ้นน่ะ <laughs> สุดยอดเลย จนว่าแตกนะ คลิปนี้ได้ลับตาออกจากป่าพ่อแม่พี่น้อง ต้องลืมเปิดกล้องพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ้น เอาเป็นไดพวกเจ้าว่าสุดยอดบ่ โอ้ย แต่ปานนั้นเห็ดบ้านนี่เบิดอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องจ้า มันสิมืดสิค่ำแล้ว มาฮอดป่ากะเท่าใดล่ะ มื้อนี้มาฮอดป่าเกือบ 5 เกือบ 6 โมงแลงพุ้นนะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ